สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดนนทบุรี
ครับ
ซอยโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีนะครับเพื่อนๆ
เข้าไปอิ่มแล้วนะ
ขับตรงเข้าตามทางมาเรื่อยๆนะครับเจอสามแยกเลี้ยวขวา ประมาณห้าเมตรนะครับร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับเพื่อนๆเชิงสะพานบางราวนกนะครับเพื่อนๆกับร้าน ลูกชิ้นปิ้งพี่ตานะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับมีทั้งเอ็นหมู เอ็นเนื้อ ลูกชิ้นปลานะครับแล้วก็ไส้กรอก
เยอะเลย
มีทั้งไส้กรอกแดงนะครับแล้วก็ไส้กรอกจัมโบ้นะครับเพื่อนๆราคาทุกอย่างนะครับไม้ละสิบบาทเท่านั้นเอง
อืมแป๊บ
ย่างไฟอ่อนๆนะครับร้านนี้คือพิถีพิถันในการย่างมากๆครับเพื่อนๆย่างจนด้านนอกนะครับกรอบ ด้านในร้อนๆฉ่ำๆนะครับเพื่อนๆลูกชิ้นกรอบอร่อยเลือกใช้นะครับของดีๆนะครับเพื่อนๆราคาไม้ละแค่สิบบาท มีถึงสี่ลูกนะครับทั้งลูกชิ้นเอ็นหมูนะครับแล้วก็เอ็นเนื้อนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับเป็นร้านลูกชิ้นปิ้งร้านโปรดของแอดเลยครับเพื่อนๆ ก็เนื่องจากว่าร้านนี้นะครับ พิถีพิถันทุกอย่างในขั้นตอนการทำและสดสะอาด ถูกอร่อยลูกชิ้นนี่คือแบบเกรดดีๆอร่อยมากครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้ามาทานนะครับแนะนำเพื่อนๆให้มาไวหน่อยนะครับร้านนี้เปิดขายตั้งแต่สี่โมงครึ่งนะครับ ขายประมาณสองชั่วโมงหมดเกลี้ยงหมดไวมากเนื่องด้วยราคา ถูกนะครับไม้ละสิบบาทเท่านั้นเองและอร่อยมากด้วยครับเพื่อนๆลูกชิ้นคือหอมมากๆครับเพื่อนๆและก็ รสชาติดีเกรด เอ เลยครับเพื่อนๆนี่ครับค่อยๆย่างค่อยๆหมุนค่อยๆกลับนะครับดูครับเพื่อนๆด้านนอกเริ่มเหลืองเริ่มฟู
จะมาอยู่
นี่ครับย่างจนหนังกรอบแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วก็ไม่มีการไหม้เลยนะครับส่วนใหญ่นะครับเวลาย่างนะครับร้านส่วนใหญ่
ร้านเลยนะครับ
ลูกชิ้นจะไม่ค่อยดีแต่ร้านนี้ลูกชิ้นเกรดดีและย่างไฟอ่อน หอมอร่อยกรอบนอกนุ่มในแถมน้ำจิ้มร้านนี้นะครับทำเองครับเพื่อนๆอย่างเด็ด
ชอบกินย่างหนังกรอบๆเลยนะครับนี่ดูครับ
นี่ครับเพื่อนๆ ไส้กรอกย่างหนังกรอบ
ฝีมือครับ
อร่อย
น้ำจิ้มร้านนี้เคี่ยวเองนะครับเป็นน้ำจิ้มมะขาม
ข้างนอกจะกรอบนะครับข้างในเนี่ยร้อนฉ่ำๆเลยครับเพื่อนๆอย่างดีเลยครับ มาทานร้านนี้นะครับต้องทำใจหน่อยนะครับคือหนึ่งนะครับคือหมดไวมากและสองคือ
ขามแล้วก็เคี่ยวกับน้ำตาล น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวครับแล้วก็ กับพริกแห้งคั่วเองครับ
เขาค่อยๆย่างนะครับเพื่อนๆรอนิดแต่อร่อยแน่ครับเพื่อนๆอย่างเด็ด
เขียนเลยครับ
โรยน้ำจิ้มและผักชี สุดจัดครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปอีกหนึ่งร้านนะครับกับร้าน พี่ตานะครับ มาครับเพื่อนๆเราลองท้องกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมากันอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้าน อาหารตามสั่งนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนเนี่ยขายอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับแต่ปัจจุบันนะครับ ร้านนี้ย้ายไปขายที่ในบ้านนะครับเพื่อนๆนี่ครับร้านพี่วันนะครับอาหารตามสั่งร้านนี้นะครับขนาดเข้ามาขายข้างในนะครับเพื่อนๆลูกค้าประจำคือเหนียวแน่นมากๆนะครับเพราะว่า
ประชาสัมพันธ์ไง
รสชาติที่อร่อยถูกปากนะครับและราคา
ข้าวผัดพริกแกง
โดนใจ ในราคาแค่ ห้าสิบ บาทพิเศษหกสิบ บาทกล่องใหญ่ๆแน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆ กระทะนี้นะครับเป็นข้าวผัดนะครับเพื่อนๆข้าวผัดกะเพรานะครับ ร้านจะผัดกะเพรานะครับแล้วก็เอาตัวข้าวลงไปคลุกอย่างหอมอย่างอร่อยเลยครับเพื่อนๆราคาเท่ากันนะครับธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบ บาทเพิ่มไข่นะครับเมนูไข่แค่ฟองละสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับและร้านนี้นะครับตัวหมูกรอบก็เป็น signature ของทางร้านอีกหนึ่งอย่างนะครับเพื่อนๆหมูทอด ร้านนี้นะครับใช้การย่างก่อนนะครับ จนเริ่มหอมเริ่มกรอบนะครับแล้วก็เอาไปทอดให้หนังมันฟูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ทำอย่างนี้นะครับจะทำให้ตัว เนื้อหมูนะครับมันไม่เหนียวไม่แข็งกระด้างนะครับร้านนี้คือแบบตัวมันกับตัวเนื้อเนี่ย นุ่มๆละมุนลิ้นเลยครับเพื่อนๆและตัวหนังนี่กรอบฟูอร่อย หอมมากๆแค่ทานหมูกรอบเปล่าๆนะครับจิ้มกับตัวซีอิ๊วดำ อื้อหืออย่างฟินเลยครับเพื่อนๆส่วนร้านอาหารตามสั่งพี่วันนะครับเปิดขายตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งนะครับไปจนถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับของทุกๆวัน หยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับเพื่อนๆสามารถมาลองลิ้มชิมรสกันได้นะครับ เลยจากร้านพี่ตามานะครับ ข้ามสะพานคลองบางราวนกนะครับเจอสี่แยกให้เลี้ยวขวาวิ่งตามทาง เมื่อไปเจอสามแยกให้เลี้ยวซ้ายนะครับวิ่งตามซอยเล็กๆเข้าไปนะครับเป็นร้านลับๆขายหน้าบ้านทั้งถูกทั้งอร่อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับดูหน้าตาสีสันเป็นไงครับเพื่อนๆรสชาตินะครับจะเป็นรสชาติสไตล์แบบบ้านๆแต่แฝงไปด้วยความอร่อยกลมกล่อมละมุนลิ้น และให้เยอะทั้งข้าวทั้งกับคืออิ่มอร่อยจุใจมากๆเลยครับ ชามนี้นะครับเป็นกะเพรารวมมิตรนะครับก็จะมีทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่ กุ้งปลาหมึก และโปะด้วยตัวไข่ดาวนะครับเพื่อนๆและก็น้ำปลาพริกนะครับเป็นสูตรมะนาวหอมๆนะครับเพื่อนๆเค็มกำลังดี พริกแบบฉ่ำๆเลยครับเพื่อนๆแล้วแต่จะตักตามความต้องการสุดแต่ใจจะปรารถนาเลยครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับไข่ดาวสามารถเลือกเลเวลได้นะครับจะเอาแบบเยิ้มๆไข่ขาวกรอบๆหรือจะชอบแบบผมเนี่ยครับแบบไข่แดงสุกๆมันๆนี่ครับเพื่อนๆอื้อหือ เอาทานคู่ผัดกะเพราเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ผัดกะเพราที่สุดยอดมันต้องแบบนี้นะครับเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่ๆอวบๆนะครับ ร้านนี้จ่ายตลาดทุกวันนะครับ ของสดใหม่แน่นอนนะครับเพื่อนๆ เมนูเด็ดแนะนำนะครับ คือตัวผัดกะเพรา หรือจะเป็นคะน้าหมูกรอบ ข้าวผัด ต้มยำ ต้มยำร้านนี้อย่างเด็ด และอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือซุกี้ ให้ผักฉ่ำๆ เครื่องแน่นๆ น้ำซุปหอมหวาน น้ำจิ้มเด็ด อร่อยมากครับ ดูตัวปลาหมึกนะครับเพื่อนๆ ปลาหมึกเป็นปลาหมึกหอมนะครับ ตัวใหญ่ เนื้อแน่น เด้ง กรุบกรอบ อร่อยมากครับเพื่อนๆ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบเลยนะครับ คือตัวข้าวผัด แหนม แล้วก็บวกด้วยตัวหมูกรอบนะครับเพื่อนๆข้าวผัดล้วนๆ หอมอร่อยนี่ครับ ดูตัวกุ้งครับเพื่อนๆ กุ้งอย่างใหญ่ สั่งกลับบ้านนะครับ เขาจะแยกกับข้าวมาให้ใส่ถุงแบบนี้นะครับ เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวข้าวแฉะครับเพื่อนๆ ข้าวร้านนี้เลือกใช้เป็นข้าวหอม ให้อย่างเยอะทั้งกับทั้งข้าว รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะสั่งไปทานที่บ้านนะครับ มี ไลน์ แมน นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปหาได้เลยนะครับ ร้านอาหารพี่วันนะครับ ตามสั่ง นี่ครับดูเครื่องนี่ให้อย่างเยอะ กล่องนี้นะครับเป็นข้าวผัดนะครับ หมูกรอบบวกด้วยแหนมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผัดกับไข่ สามารถบอกได้นะครับ ต้องการใส่ผักคะน้าหรือใส่ต้นหอม หรือจะชอบแบบผมนี่นะครับ รสชาติข้าวกับอาหารแบบเน้นๆ คือไม่ใส่ผักครับเพื่อนๆ โรยแต่ผักชีแล้วก็ต้นหอมครับ ดูครับแหนมให้เยอะมากๆ เปรี้ยวกำลังดี เมนูข้าวผัดนะครับ หนึ่งคือข้าวนะครับ ต้องร่วนนะครับ แล้วก็ผัดเครื่องต่างๆนะครับ เครื่องเทศ เครื่องปรุงต้องเข้ากันนะครับ ร้านนี้คือทำได้ดีมากๆ อร่อยมากครับเพื่อนๆนี่ครับ ข้าวผัดหอมร่วนอร่อย และดูตัวเครื่องครับ ทั้งหมูกรอบ ทั้งแหนมนี่สับมาชิ้นใหญ่ๆหนาๆคำโตๆสะใจเลยครับ คือมาทานร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คือตัวอาหารนี่แบบสะใจให้ปริมาณเยอะ นี่ครับเพื่อนๆ ดูหมูกรอบนะครับ หนังฟูๆแบบนี้ เนื้อแน่นๆ เด้งๆ ฉ่ำๆ รสชาติกลมกล่อมละมุนลิ้นนะครับ จานนี้นะครับเป็นข้าวคลุกผัดกะเพรานะครับ ใส่ผักคะน้า นี่ครับ ก็ผัดกะเพรานะครับ แล้วใส่ใบผักคะน้านะครับ แล้วก็เอาข้าวลงไปคลุก นี่ครับ อย่างเด็ดครับจานนี้ รสชาติอาหารนะครับ มีความแบบทานแล้วคิดถึงตอนวัยเด็กครับเพื่อนๆ รสชาติแบบบ้านๆ อิ่มอร่อยถูกใจมากๆครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ ก็สำหรับช่องผมนะครับ จะทำเกี่ยวกับร้านแบบบ้านๆ รสชาติแบบจัดจ้านนะครับและให้ปริมาณเยอะ
ยังมาอยู่
อิ่มอร่อยถูกใจนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาดูแล้วก็ทางร้าน พี่ตา ลูกชิ้นปิ้งนะครับ แล้วก็พี่วันอาหารตามสั่งจังหวัดนนท์นะครับ
ประชาสัมพันธ์อีก
ซอยโรงเรียนเทพศิรินทร์และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีคร
ผัดัพริกแกง
บ
บ๊ายบาย